สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ ยายเพ็ญอัปเดตให้ดู ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อย เลยเจ็ดโมงกว่า ตอนแรกหมอกยังไม่เยอะขนาดนี้นะ พอสายมาหน่อย สายมาหน่อยหมอก ขึ้นเต็มเลย <coughs> แล้วใครเอารองเท้ามาทิ้งเนี่ย <coughs> เสียงแหบเลย นะ พอใบร่วงหมดก็เหมือนจะแห้งแล้งมากเลยเนาะทุกคน นะ ยามเช้าก็เหมือนจะแห้งแล้งสุดๆเนาะ แต่ก็เริ่มออกแล้วใบเขียวๆอ่ะ เริ่มออกแล้ว คิดถึงตอนตากข้าวเนาะ ตรงนี้จะโล่งหมดเลยแย่งกันตากหมดเลย เห็นไหม โอ้ย แห้งแล้งหมดเลย ใบร่วงหมดเลย แต่เขาก็ยังกรีดอยู่นะ เพราะว่าเจ้าของเขาให้กรีดอยู่ไง พวกพม่ากรีด เขายังกรีดอยู่เลย แต่ของเขาก็ออกนะแต่เขาเล่นยาแรงพวกนี้ โอ้ มัน เอาผ้าห่มแม่มันมา ปัดเป่าอันนี้ ตอนไฟไหม้ เอาผ้าห่มแม่มันมาเลย โอ้แห้งแรงจังเลย แห้งแรงจังเลย ถ้าเดินลอดเลาะ เดินลัดเลาะมาดูตรงนี้ โอ้ย ออกไหมอ่ะ ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ หนาว ต้นมัน ต้นไว้ ต้นสวยนะเนี่ย ถี่มากเลยอ่ะ เช้าเช้า บรรยากาศ โอ้นี่ไงกล้วยต่ำๆเดี๋ยวเย็นเดี๋ยว ไปซ้ายกัน มาเอาไปไอ้นี่ ตำกิน อันนี้อยากกินตำกล้วย หนาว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  อากาศก็เย็น เอาจรวด ร่วงจะหมดแล้วเนี่ย อ้าวเห็นไหมจรวดอะนะ จรวดแต่เช้าเลย เห็นจรวดแต่เช้าเลยดูหมอกให้ทุกคน เดิน อ้อมเลย เอ้ยจรวดไปไหนอ่ะ บรรยากาศนะ เห็นเครื่องตัวเครื่องอยู่ขาวๆรีบเห็นนะ นะ <laughs> จรวดวิ่งแต่เช้าเลย โอ้ยดูแถบนี้นะแห้งแล้งมากเลยทุกคนเอ้ย หมอก หมอกหนามากเลยตรงโน้นอ่ะเห็นนะ ให้ไปดูทางโน้นอ่ะหมอกหนามากเลย หน้าบ้านฝรั่งอีกแล้ว หน้าบ้านฝรั่งอีกแล้ว มะม่วง โอ้ย ดูเป็นอย่างนี้ทุกต้นเลยทุกคนดู โอ้ โอ้ แตกหมดเลยอ่ะ โอ้ตายไม่ได้กินหรอก ออกมามันไม่สวยเลยเห็นไหม ไม่มีแดดไม่มีฝนไง โอ้ยอุตส่าห์ออกเต็มเลยอ่ะ เห็นไหม อุตส่าห์ออกเต็มเลยอ่ะ นะโอ้ตาย ไม่ได้กินหรอก ลัดเลาะไปเลาะมาก็ อยู่ บ้านฝรั่ง โอ้ย มึงจะวิ่งอะไรนักหนาไอ้ดำ อ้าว ไอ้ ไอ้โสกลับคืนแล้วเหรอ ไอ้โสกลับคืนแล้วเหรอ ไอ้โส ม่อนจอล ตบบัดเฮ้ย โอ้ยหมอกก็ลง เกราะตัววิ่งเหรอวะไปฟรึวะ พาเลาะชม เห็นไหมทุกคนสายหมอกอะ